สวัสดีครับ พบกับผมในรายการเปิดกลุ่มมวยไชยาอีกเช่นเคยนะครับ ปีใหม่แล้วอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไปเราก็เริ่มมาสร้างสิ่งที่ดีๆโดยเฉพาะการอนุรักษ์มรดกของชาตินี่นะครับ Muay Thai เนี่ยท่านปรมาจารย์เขตท่านบอกว่า ต้องใช้ตีนนะครับจริงๆแล้วทุกการต่อสู้ ต้องใช้ตีนหมดคือใช้ขานั่นเองคือพูดแบบคนโบราณก็คือใช้ตีนนะฮะ ทำไมต้องใช้ตีนก็ตีนมันทำให้เรายืนอยู่ได้ใช่ไหมฮะ เราจะถีบเขาเราจะสกัดกั้นการลุกล้ำของเขา เหมือนหมากรุกอะเบี้ยมันอยู่ไกลสุด ถ้าเราเดินเบี้ยเก่งๆเราย่อมเหนือกว่าคู่ต่อสู้ Muay Thai ก็เหมือนกัน ถ้าใช้ตีนเก่งๆ เข้ามาเราฉัดเข้ามาเราเตะเข้ามาเราถีบ คู่ต่อสู้ก็เข้าเราลำบากนะครับ การฝึกมวยก็ต้องเล่นหลายอย่างเล่นลมทำให้เกิดความว่องไว เล่นกระสอบทำให้เกิดน้ำหนักน้ำหนักหมัดแล้วก็ฝึกการตามกระสอบเวลากระสอบเซไปทางนู้นเซไปทางนี้ง่ายๆก็คือทิ่ม ทิ่มคือหมัดหน้านะครับกระแทกหมัดหลังเหวี่ยงแข้งเหวี่ยงแข้งนะครับอันที่หนึ่ง อันที่สอง ทิ่มกระแทกเหวี่ยงแข้งเหวี่ยงแข้งฟาดสันแขนยัดเข่ายัดเข่า อันที่สามทิ่มกระแทกเหวี่ยงแข้งเหวี่ยงแข้งฟาดสันแขนยัดเข่ายัดเข่าจูบศอกจูบศอกเหวี่ยงศอกเหวี่ยงศอก อ่ะทิ่ม มือปิดหูนะเวลาทิ่มมาอย่าอย่ายืดแขนตึงนะ ยืดแขนตึงจะถูกหักแขนอ้าวกระแทก อ่าเหวี่ยงแข้งขวา อ่าเหวี่ยงแข้งซ้าย ปัง กระแทก เหวี่ยงแข้งซ้าย เหวี่ยงแข้งขวา ฟาดสันแขนปัง ยัดเข่า ปังยัดเข่า ปังเออทิ่ม กระแทก เหวี่ยงแข้งขวา เหวี่ยงแข้งซ้าย ฟาดสันแขน ยัดเข่า ยัดเข่า อ่า อ่าต่อไปก็คือทิ่ม กระแทก เหวี่ยงแข้ง เหวี่ยงแข้ง ฟาดสันแขน ยัดเข่า ยัดเข่า จูบศอก อ่าจูบศอก เหวี่ยงศอก เหวี่ยงศอก ครับลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับสิ่งมีชีวิตนะครับ เราอย่าลืมลมหายใจเราพูดเราก็ต้องหายใจเรากินข้าวเราก็ต้องหายใจ นะฮะเราทำอะไรแล้วต้องหายใจเล่นมวยก็ต้องหายใจ ที่ลมหายใจของมวยก็คือสามขุมนั่นเองนะครับถ้าเรามีสามขุมที่แข็งแรง เรามีสามขุมที่ดีแล้วออกอาวุธ ก็ย่อมหนักหน่วงและยังต้องรัดกุมอีกด้วย หมายถึงความว่าถ้าเราออกอาวุธไปเราอยู่ในสามขุมเราก็รีบกลับเข้ามาในสามขุม เหมือนออกจากบ้านแล้วก็รีบกลับเข้าบ้านนะครับก็จะทำให้รัดกุมความรัดกุมมันเกิดขึ้นคือช่องโหว่ช่องว่างเราจะไม่มีนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการ ออยากจะดู ดี วี ดี หรืออยากจะศึกษา เราก็ทำออกมาจำหน่ายแล้วนะครับออกมาจำหน่ายแล้ว เป็น ดี วี ดี สำหรับศึกษาจริงๆแล้วก็เป็น ดี วี ดี ที่เล่นเอาไว้ที่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะครับเป็นอย่างสูงที่ให้การอุปการะมรดกของชาติอย่างนี้อย่างดีเสมอมานะครับถ้าใครสนใจก็ตามไปที่บ้านช่างไทยเอกมัยซอยสิบแยกสองนะครับโทรศัพท์ศูนย์ สอง สาม เก้า หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ เจ็ดหรือว่าศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับเจอกันนะครับคราวหน้าครับสวัสดีครับ